ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการเลื่อนตัวขึ้นหัวเตียงนะคะทำในกรณีไหนบ้างได้หลายกรณีมากอย่างเช่นเวลาที่เราต้องการฟีดอาหารนะคะการที่เราเลื่อนขึ้นหัวเตียงเนี่ยก็จะทำให้ position หรือรูปร่างตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสมหรือเวลาที่เราจะเช็ดตัวปูเตียงอย่างอื่นก็เหมือนกันนะคะเราก็จะใช้ทักษะตัวนี้เหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยครูจะบอกว่า พี่นอมเนี่ยละเอียดอ่อนมากตอนที่เราเลื่อนตัวสังเกตไหมคะคุณยายท่านมีเสียงร้องครางออกมานะคะพี่นอมก็สังเกตว่าคุณยายเป็นยังไงพี่นอมก็ไปจับนะคะไปสัมผัสคุณยายไปส่งความรู้สึกดีๆให้คุณยายใช่ไหมคะตอนนั้นทำให้คุณยาย เสียงเงียบลงพอเสียงเงียบลงเนี่ยแปลว่าอะไรคะคุณยายรู้สึกสุขสบายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในการอุ้มยกเคลื่อนย้ายไม่ใช่เคลื่อนย้ายแค่ร่างกายนะคะในการเป็นคะดูแลด้านจิตใจเป็นเรื่องสำคัญซึ่ง
เงียบลง
ถามว่าอาจารย์คะหนูดูแลตอนเข้ามาละตอนระหว่างทำหนูไม่ต้องดูแลได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าในความเป็นชีวิตของคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคุณยายบอกได้ไหมจะเจ็บปวดตอนไหนบอกไม่ได้ละค่ะแต่เราสามารถสังเกตได้ไหมคะสังเกตได้อันนี้ก็ต้อง ครูก็ฝาก CG ไว้เนาะสำหรับผู้ดูแลนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเลื่อนขึ้นหัวเตียงครูอยากให้เราช่วยสังเกตนิดนึงเมื่อกี้เราพูดครูแนนเนี่ยครูแนนพูดถึงเรื่องข้อต่างๆใช่ไหมคะในการยึดติดครูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะรอยช้ำหรือว่าจุดจ้ำเลือดต่างๆนะคะจุดไหนที่คุณยายจะเจ็บปวดเวลาที่เราเคลื่อนย้ายให้เราระมัดระวังหรือมีรอยแผลอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะให้เราเพิ่มตรงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตเชิญครูแนนนะคะมาสาธิตเรื่องของการ เคลื่อนย้ายขึ้นบนเตียงซึ่งปกติแล้วเนี่ยคุณยายท่านได้อยู่ท่านี้ถึง2ชั่วโมงละเราจะเลื่อนขึ้นข้างบนเพราะเราเห็นว่าตัวตกข้างล่างใช่ไหมคะเชิญคุณแนนเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของการที่จะเคลื่อนย้ายตัวขึ้นบนเตียงนะคะอันดับแรกเลยคือเราต้องปรับหัวเตียงให้ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวให้
ค่ะได้ค่ะ
ผู้ดูแลช่วยเนาะ
ในการมาเยี่ยมบ้านโชคดีมากเพราะเราเรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่
ทั้ง CG ทั้งผู้ดูแลใช่ไหมคะ
อ่า
เวลาที่ปรับเตียงลงเนี่ยในผู้สูงอายุเนี่ยจะมีภาวะความดันโลหิตต่ำ
ค่อย
จากการเปลี่ยนท่าแล้วก็จะทำให้ท่านรู้สึกวิงเวียนไม่สุขสบายเวลาที่ไขเตียงลงไขช้าๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆสังเกตสีหน้าคุณยายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
โอเคค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเอา หมอนออกก่อนเนาะ โทษนะคะ
ต้องเอาพวกนี้ออกก่อน
แล้วก็เดี๋ยวออกใช่ค่ะ อย่าลืมเอาของพวกนี้ออกก่อนเนาะ
อันนี้เรา ค่ะครูแนนให้ความสำคัญมากนะคะเราเอาอุปกรณ์ที่ติดตัวผู้สูงอายุ
อึ๊บ แล้วก็จับคนไข้นอนหงาย
ออกก่อนนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูแลเรื่องภาพลักษณ์ผู้สูงอายุด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอาแบบในกรณี 2คนนะคะ ใน
อาจารย์ขออนุญาตนะคะเราจะเลื่อนขึ้นหัวเตียงเราจะเอาหมอนตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ที่หัวเตียงเพื่อป้องกันเลยคะป้องกัน
ตั้งค่ะ ตอน
หัวชน
ศีรษะกระแทกใช่ไหมคะ
ชา
หัวชน
อันนี้
นะคะ
นะคะใช้ช้อน
ปลายเท้าเราเนี่ยปลายเท้าของเราเป็นไงคะชี้ไปข้างหน้าข้างหนึ่งถูกไหมคะ
ในกรณีของคนที่จะช่วยในการเคลื่อนย้ายค่ะของผู้ที่ยกนะคะเอาปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้านะคะแล้วก็ขาของเราเพื่อเตรียมตัวในการถ่ายน้ำหนักนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นจับตรงบริเวณสะโพกและตรงหัวไหล่แล้วออกแรงช่วยกันยกอึ๊บโอเค
โอ้โห
นี่ค่ะจากนั้นเราก็จัดท่า
คุณแนนค่ะเมื่อกี้ตอนยกเนี่ยคุณแนนยกขึ้นมาสูงนิดนึงใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันไงนะคะ
เกิดการเสียดสี
ไม่ให้ผิวหนังคุณยายเนี่ยไปครูดกับพื้นนะคะ
เสร็จแล้วจัดท่านะคะ
โอเค ยอดเยี่ยมเลย
จ้าเอ๋
<laughs>
นะคะระหว่างที่ทำกิจกรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นไงคะการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สูงอายุ สำคัญไหมคะ
สำคัญ
นะคะพอจัดท่านี้เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นพี่นอมบอกว่าเป็นไงคะอ๋ออาจารย์ขามันใกล้จะเที่ยงละ เดี๋ยวพี่นอมจะ จัดท่าลุกนั่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวเชิญครูแนน สอน
ต้อง
ต่อเลยค่ะ
ทานข้าวแล้วก็ลุกนั่ง
นะคะ
อ๋อค่ะ
ได้ทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยเวลาที่ พี่นอมให้ทานข้าวถ้าท่านอยู่ในท่านั่งเนี่ยโอกาสของการสำลักจะน้อยลงนะคะแล้วก็หลังจากที่อยู่ในท่านั่งแล้วหลังจากทานก็ให้อยู่ในท่าเดิมต่อไปสักอย่างน้อย30นาทีนะคะเชิญค่ะเดี๋ยวเราจัดท่า ศีรษะสูง แล้วก็ท่านั่งต่อไปนะคะ
ต้องเอาเตียงขึ้น
ทีนี้เนี่ยจัดท่าศีรษะสูงเนี่ยด้วยความที่ว่าพี่นอมเนี่ยไฮเทคนะคะบ้านเรามีเตียงไขได้
ใช่
นะคะ พี่นอมขาขออนุญาตนะคะเมื่อกี้เนี่ยด้วยความที่เราสองคนวัยรุ่นเราก็เลยทำเร็วมากนะคะ เดี๋ยวผู้เรียนอาจจะดูไม่ทัน พอจะจัดท่าศีรษะสูงจัดท่าไหนก่อนคะ เราไขเตียงด้านปลายเท้าก่อนนะคะแล้วเราค่อยๆไขด้านศีรษะช้าๆพี่นอมขาอาจารย์ขออนุญาตนะคะอันนี้เนี่ย นะคะพี่นอมค่อยๆนะคะเราก็ดูไปด้วยแล้วเราก็ค่อยๆหมุนนะคะแล้วตัวเราเองเนี่ยไหมคะหลังเราจะตรงพี่นอมจะไม่ปวดหลังไม่ว่าจะไขกี่ครั้งหลังยังสวยเหมือนเดิม นะคะ อันนี้คุณยายขาเราก็ดูพอหรือยังนะคะอันนี้เนี่ยถ้าดูแล้วไขไป
ดูสังเกตสีหน้า
สูงไปนะสูงไป
อันนี้ สูงไปใช่ไหมคะเราดูว่าสูงไปหรือเตี้ยไปดูยังไงคะคุณแนน ดูการหายใจคนไข้ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะคุณยายหายใจได้ไหม
ใช่ค่ะ หายใจได้อยู่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจัดท่าศีรษะสูงศีรษะสูงตั้งแต่30องศา45องศาหรือ90องศา เราดูตามความสามารถของคนไข้ลักษณะคุณยายเนี่ยคุณแอนมองแล้วสามารถ
ดู ประเมินตามสีหน้าและการหายใจ
จัดถึง 90ได้ไหมคะ
อาจจะช่วงแรกนะคะบริการปรับก็คือเพิ่มเป็น 45 ก่อนในช่วงแรกแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่แบบ จับมา 90 องศาเลยทีเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณแนนค่ะทีนี้เนี่ยอาจารย์ขออนุญาตนิดหนึ่งบางครั้งเนี่ยเราไปเรียนใช่ไหมคะ PCG เราก็จะบอกว่าอาจารย์ที่บ้านไม่มีเตียงแบบเนี้ยเวลาจะจัดท่าคุณยายนั่งโดยที่ไม่ต้องไขเตียงทำยังไง จัดจากท่านี้แหละค่ะเราขึ้นมาสูงนิดนึง
หมายถึงว่าให้ขาลงข้างเตียงใช่ไหมคะ
พี่น้อง
ก็ต้องช้อน
ใช่ช้อนแล้วดึงตัวขึ้น 1 2 3อึ๊บ
ค่ะ
แล้วก็เอาหมอนรอง
นะคะ เอาหมอนมาลองนะคะ
ขอโทษนะคะ
คุณยายขออนุญาตนะคะค่ะ
แม่
CG จะเห็นว่าคุณนั้นก็เวลาจะจับศีรษะก็ขออนุญาตคุณยายขอโทษคุณยายก่อนนะคะ เป็นไงคะ อันนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ที่บ้านไม่มีอาจารย์ขออนุญาตเมื่อกี้เนี่ยพี่นอมทำดีมากพี่นอมก็จับตรงหัวไหล่นะคะอาจารย์ขออนุญาตว่า ถ้าเราทำคนเดียวหรือทำสองคนก็ได้นะคะเราสอดมือเข้าไปใช่ไหมคะคุณแอนแล้วเราก็ซ้อนไปที่ไงคะ
ช้อนไปที่ตรงขอบของคอตรงบ่าตรงช่วงนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยกรณีที่ผู้สูงอายุท่านจะล้มไม่ว่าไปข้างหน้าหรือข้างหลังอันนี้เราจัดอยู่ในแกนกลางของส่วนบนอยู่แล้วนะคะท่านก็จะ เกิดความสมดุลนะคะไม่ล้มคว่ำพลิกหงายไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะพอดีว่าคุณยายท่านเนี่ยจัดได้ประมาณ60ถามว่าในการทำกายภาพการจัดท่าเนี่ยพร้อมกับการเตรียมทำกายภาพต้องถามคุณแนนว่า
45
บางครั้งจัดท่านี้เนี่ย90จัดได้ไหมคะจัดได้แต่ใช้เวลาสั้นลง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้ ก็ พี่ CG มีอะไรสงสัยตรงไหนไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ดูแล้วทำง่ายกว่าไหมคะ
ง่ายง่ายกว่า
ทำง่ายกว่าใช่ไหมคะอันนี้เราจัดท่าศีรษะสูงบนเตียงละ เดี๋ยวเราจะจัดลงข้างเตียง นั่งห้อยเท้าข้างเตียงค่ะเดี๋ยวเชิญคุณแนนเลยค่ะ
ในกรณีที่เรา
พี่น้องคะนะคะ
จะ จับผู้ป่วยลงห้อยขาลงข้างเตียงเนาะอย่าลืมว่าเราจะต้องหลังจากทานอาหารไปแล้วสักประมาณ30นาทีนะคะเพื่อให้เกิดการย่อยให้กับผู้ป่วยก่อนนะคะหลังจากนั้นค่อยๆปรับหัวเตียงลงนิดนึงช้าๆค่ะ
ดึงพร้อมกัน ปรับช้าๆค่ะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
อย่าลืมดูหลังของผู้ดูแลเองด้วยนะ ค่ะตามด้วยข้างล่างลงโอเคค่ะ มาค่ะจากนั้นเรามาเอาสัมภาระออกเนาะ จับ เหมือนตอนพลิกตะแคงตัวมาเลยค่ะ ก็คือจับบริเวณสะโพก กับตรงหัวไหล่ อย่าลืมกางแขนข้าง ฝั่งที่เราจะพลิกตะแคงตัวออกนิดนึง เพื่อป้องกันการกดทับบริเวณหัวไหล่นะคะ ตรงสะโพกอึ๊บ
โอเค
พอพลิกตัวมาได้แล้ว มือจับแล้วขา แขนของเราอีกข้างนึงค่ะ กวาดขาคนไข้ลงมา อึ๊บ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ
นะคะ
เอามือช้อนบริเวณหัวไหล่ แล้วก็จับบริเวณข้อสะโพกแล้วดันขึ้นอึ๊บ สวยงาม
อันนี้เนี่ยเมื่อกี้ นอกจากคุณแนนจะเป็นไงคะ ดูเรื่องอุปกรณ์ต่างๆแล้วคุณแนนยังดูเสื้อผ้าของผู้สูงอายุนะคะว่าเป็นไงคะ ท่านเสื้อผ้าติดใส่เรียบร้อยหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าพอยกเสร็จเป็นไงคะโอ้คุณยายโป๊ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าไม่นะคะ
ค่ะ
อันนี้
หลังจากนั้นให้ผู้ดูแลนั่งประกบทางด้านข้างนะคะอึ๊บ
ค่ะ ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะโอเค
แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวลองให้ป้าหน่อยกันเลยเดี๋ยวPCG ของเราลองทำดูสิคะ ค่ะ
เดี๋ยวนั่ง
เราจับแขนไว้นิดนึงนะคะคุณยายก็จะไม่ล้มไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ
นะที่คุณแนนบอกแล้วก็ประคองข้างหลังนะคะอันนี้เนี่ยคุณแนนขาจะนั่งได้นานแค่ไหนเราสังเกตจากอะไรคะ
จากสีหน้าของคนไข้ค่ะ แล้วก็การหายใจ บางทีคนไข้อาจจะเริ่มหน้าแดงแล้ว แล้วก็เริ่มหายใจถี่มากขึ้นและ อันนี้ค่ะ คนไข้อาจจะเริ่มมีอาการเหนื่อย แล้วก็เริ่มล้าแล้วค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งในแต่ละวันอาจจะต่างกันเราต้องประเมินเป็นแต่ละครั้งที่เราเข้ามาเยี่ยมไปนะคะ
ค่ะ ในกรณีที่คนไข้อยู่สูงกว่าเตียงแล้วคะ แล้วขาคนไข้นะคะ จะมีโอกาสที่จะพัด ล้มเข้าไปข้างในเตียงอย่างนี้ แล้วหน้าคนไข้ก็จะเกิดการหกล้มมาข้างหน้านะคะ ให้คนผู้ดูแลนะคะ หาเก้าอี้หรือแผ่นไม้นะคะ ให้มาลองให้คนไข้อยู่สูงประมาณตั้งฉากประมาณ 90 องศา อย่างนี้นะคะ เพื่อป้องกันการหกล้มของคนไข้นะคะ แล้วคนไข้ก็จะสามารถนั่งทรงตัวเองได้ดีเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะตัวนี้เนี่ยจะช่วยป้องกัน foot drop คือป้องกันทำให้นะคะกล้ามเนื้อที่ฝ่าเท้ากับข้อเท้าเนี่ยดี นะคะ